แทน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 
มึงเปิดเปิดเฮียแต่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 
มันติดไงมันติดไง
มึงต้อง คือมึงหลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่ก๊อตหายไปไหนพี่เพชรหายไปไหนมึงกูไม่ได้ตั้งไอ้เฮียตายแล้วไง
อ่า ตายเลย ไม่ใช่
กูไม่ได้ตั้งใจหายแต่ Facebook มันปิดกั้นเราก็ทำมาหากินกันตามปกติแต่ว่า Facebook ว่าคุณบางทีอย่างเงี้ยยอดยอดไลค์บางบางที่เราเย็ดกันอ่ะมันเป็นหมื่นบางทีเหลือสามร้อย
อ่าใช่
นึกออกปะ บางทีเหลือห้าร้อยบางทีเหนื่อยนะโพสอะไรไปเนี่ยคนคนไม่กดไลค์คนไม่กดติดตามแต่เวลาโพสแจกตังค์เนี่ยแป๊บเดียว
ใช่ ใช
จ่ริง
อันนี้เรื่องจริง
จริงโพสแจกตังค์ค่ะแป๊บเดียวหมื่นไลค์
ใช่ แจกโทรศัพท์เลยค่ะ
ไอ้เหี้ยแจกโทรศัพท์ค่ะไง จะกลับมาทำคอนเทนต์นั่นแหละว่างไม่ว่างไงต่อไปนี้เราก็จะกลับมาทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้ว
ไม่ใช่
คืนกลับมา
คนละอย่างกัน
อ๋อไม่ใช่
คนละอย่างกัน
เราจะกลับมาทำคอนเทนต์ขำๆเย็ดกัน
อืม
เราจะกลับมาทำอะไรที่ว่าขำๆฮาๆให้ดูกันให้แบบหลายๆคนแบบคิดถึงเอาตรงที่ฉันหายไปอ่ะ
โอ้ อ่าฮะ
ยอมนะว่าใจแตกด้วย
แต่ใจแตกเพราะว่า
หนีไปมีผู้ชาย
แรงมากที่เพชรบุรี
มึงอย่าไปพูดสิ
โอเคนะ
ให้เขาไปสืบจังหวัดเอ้ย
ชื่ออะไรนะ
ให้เขาไปสืบจังหวัดกันเองอย่าไปพูดเดี๋ยวมันดัง
โอเคได้ โอเคได้
เลยพูดเลยพูดไอ้เหี้ยคุยกันคุย
เอาต่อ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 ใจแตก
ใจแตกค่ะ
อ่า
ก็เลยพัง
ปากก็เลยพัง
ชีวิตพัง
อ่าฮะ กลับมาดีกันนะจ๊ะ
ไม่ไม่ค่ะสัตว์ค่ะ
<laughs> โอเคโอเค อ่ะยังไงต่อแต่ว่าณตอนนั้นคือเราก็มีถ่ายคลิปกันบ้าง
มีถ่ายคลิปกันบ้าง
โอ้ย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 
คือคือเอาตรงๆไหมคือตอนนั้นน่ะนึกด้วยฉันก็หลายๆอย่างแหละมันมัน
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นึกด้วยแบบ มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ
อืม หัวแดง
โอ้ยหัวแดงๆทอกทอกทอก
ๆไม่ใช่
นึกด้วยตัวเองคงคงอิ่มมั้งตอนนั้นแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่า
อ่าเข้าใจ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  อืม
อยากขายอยากขายสวยไม่อยากขายขำ
อ่า
แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะมึงลืมไปหรือเปล่าหน้ามึงขายสวยไม่ได้ค่ะ
อืม
หน้ามึงขายสวยหน้าหน้าหน้ามึงคือควรขายขำค่ะ
เออแต่พี่สวยนะ
ไม่สวยค่ะคือถ้าคนคนสวยต้องอยู่ไอ้ยไอ้คนก็ สัตว์ คือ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 ถ้าคนสวยจริงต้องอยู่ต้องต้องอยู่เวทีแล้วมีมงค่ะ
จริง อ่าใช
นั่นคน่สวยค่ะ
อ่า
คือเราลืมเราลืมนึกเย็ดกันบนกำพืชตัวเอง
ไม่
เราลืมเราลืม
ลืมไปแล้ว
ลืมที่เกิดของตัวเองมาว่า
เรามาจากโซเชียล
เรามาจากโซเชียลเราขายขำเราไม่ได้ขายสวย
อืมแล้วเราก็ขายกาแฟ
นึกออกปะแต่ฉันไม่เราก็ขายกาแฟ
ไม่ได้
มึงเชื่อปะอย่างบางทีอย่างเงี้ยหล่อนฉันเป็นคนขี้เหวี่ยงหล่อนก็รู้
อ่าใช่
ฉันเป็นคนขี้เหวี่ยงมากหล่อนก็รู้อย่างสมมุติเหวี่ยงแก้ว
เหวี่ยงแก้วกาแฟ เหวี่ยงแก้วกาแฟ
คืออย่างสมมติว่า
อ่า
คืออ่ะถ้าถ่ายงาน
อ่า
ถ่ายถ่ายงานถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยหล่อนจะถ่ายเหี้ยอะไรหล่อนฉันถ่ายไปเถอะแต่ในเวลานอกเหนือ
ใช่ ใช่
นอกเหนือกูควรได้กินกูควรได้
ถ้าถ้าควรจะ
เราควรได้เย็ดกันด้วย
อ่า
ควรได้กินควรได้พักควรได้นั่งขำควรได้นั่งรีแลกซ์อย่างบางทีอาหล่อนช่วงนั้นฉันถามหน่อยนะแต่ฉันฉันไม่ได้อะไรนะเพราะว่า
ถูกต้อง อืม
ฉันเกิดได้ก็เพราะคนที่ติดตามเพราะฐานแฟนคลับเพราะคนที่ชื่นชอบฉันไอ้เหี้ยแม่งไอ้หน้าสัส
อืม ไม่เอ้ยได้สัก
กูยังไม่พ้นลิ้นไก่เลย
นี่ไงยังกินได้ยังกินได้อยู่นิดนึง
ขอบคุณนะไอ้เหี้ย
เอาเป็นว่า
อ่ะถ่ายไปเก็บไป
เพจโอเคโอเคโอเค ดูหน้าเจ้าของบ้านด้วย
เอาบ้านเขาที่บ้านกูดิ เอาเอาเอาที่เช็ดมาแม่หนูเช็ดให้แม่มีผ้าถูไหมโชคดีนะที่มันไม่ใส่น้ำตาล
เออ
ที่ที่ไอ้เหี้ย
ลื่นแม่ลื่นลื่น
เอาผ้าเอาผ้าเช็ดมา
ไม่ใช่ เออ เอาผ้าเช็ด เช็ดหน้าต่ออยู่
เช็ดหน้าต่อสิ อีดอกเหี้ยจริงๆนะ ฉันว่านะ
ว่า
เราอะ
รีบสิ
รีบหนีดอกก๊อต
ว่าว่า
ฉันว่านะ
อืม
แล้วแล้วบ้านเขาแล้วก็คือกลิ่นกาแฟไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เลิศนะหอมว่าเป็น black coffee
ฉันน่ะ
อืม
เป็นคนที่ขี้เหวี่ยงเย็ดกันกับใครก็ได้
หน้าเย็น ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะ
ไม่ใช่กะหรี่ค่ะดอกกะหรี่คือได้เงินค่ะแต่กูเสียตังค่ะเดี๋ยวเป็นล้านล้านค่ะ
เออพังหมดเลยเนี่ย
โชคดีนะที่มันไม่ใส่น้ำตาลพี่ฉันน่ะเป็นสาวหวานอยู่แล้วฉันก็เลยไม่กินน้ำตาลเยอะ
อ่าเพราะว่าถ้าน้ำตาลมันจะเหนียวกว่านี้
ใช่น้ำตาลฉันเหนียววันนี้แล้วคือ ฉันคนที่
แต่นี่คือมันไหลลื่นอะเนาะ
ใช่แล้วฉันลดความอ้วนเลย
ไปนอนดีกว่า
ไอ้ยาควรนอนฝ่าเวอร์ ฉันงดน้ำตาลแหละ
ผู้ชมแล้วนี่คือคนเขาก็มาดูเรากวาดบ้านถูพื้น
ไม่ประเด็นคือมึงดูกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออเออ
ต้นไม้ไม่เกะกะจัง
เหี้ยต้นไม้แม่งเกะกะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ทำไมทำแบบนี้
มึงไปซื้อมาให้เขาใหม่เลยนะแล้วที่สำคัญน่ะตังมึงด้วยนะ กูไม่เกี่ยวนะคะ ฮัลโหลฟักมรกตไม้สุสานพิษ
คุณผู้ชมฮะ
แม่ผมก็ฟื้นแหละ
พอพอแค่นี้
เดี๋ยวค่ะงามค่ะแตกยอดอ่อนนี่นี่น้องเหนื่อยน้องก็เลยพับแป๊บเดียว น้องเหนื่อยแม่เดี๋ยวน้องก็กลับมาแหละจริงนี่น้องเหนื่อยนะ
ตู้ไหวหน้าซัก
น้องไอ้เหี้ยน้องฟักเอาฟัก น้องพักเอาแรงแป๊บเดียว น้องเหนื่อยมันยืนนานเหนื่อย
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ยถอดเกงของแม่บ้านแม่งถอด
เห็นไหมอียาก ฉลาดแล้ว เฮียนะ
ไม่ใช่ เทปหน้าเราเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนสถานที่
ไปถ่ายแทนบน
เพราะว่าที่นี่เขาไม่ให้แล้วนะ
เห็นไหม
กล้องมึงเป็นมวยปั้มเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราทำอาหารกันดีกว่า
อ่ะได้
ดีไหม
ได้
เป็นผัดผักบุ้งไฟแดง
เออ
ไปผัดบนห้องนอนพี่ดุกดุย
แล้วเราก็จะโยนฟึบขึ้นฟ้าแบบเนี้ย
โยน
แล้วเราก็ให้เอาจานมา
ใช่มึงเหม็นกาแฟบนเวียนหัว
เดี๋ยวเขามาเรียนต่อ
จริงไหมก็บอกอ๋อเปลี่ยนครับเป็นกลิ่นอโรมา
เปลี่ยนกลิ่นอโรมา
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เยี่ยตู้อ่ะ
ตู้วายอะมึง
อย่านะ
โอเคคุณผู้ชมครับบ๊ายบาย